บ้าบอลไทย
ฟีฟ่ายืนยันไทยผงาดอันดับ เก้าสิบหก ของโลกอย่างเป็นทางการ ดีที่สุดในรอบ สิบหก ปีครับ ก็หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรารังสรรค์ผลงานชิ้นโบแดง ด้วยการผงาดคว้าแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง และนัดชิงชนะเลิศก็เอาชนะซีเรียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานของทัพช้างศึกสายเลือดใหม่ของหลายๆคนอีกด้วยจากอันดับที่อยู่ หนึ่งร้อย กระโดดมา สี่ อันดับมาอยู่ที่ เก้าสิบหก ของโลก มี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน ดีสุดในรอบ สิบหก ปีเลยทีเดียว เมื่อย้อนไปในตอนที่ทีมชาติไทยสามารถไปถึงอันดับที่ เก้าสิบสาม ของโลก เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด ในยุคนั้นก็น่าจะมีกองหน้ามหัศจรรย์อย่างลีซอธีรเทพวิโนไทย กองกลางอัจฉริยะอย่างสุธีสุขสมกิจ พิชิตพงษ์เฉยฉิว ดัสกรทองเหลาและอีกหลายๆคนที่เรารู้จักกันดี และที่สำคัญในครั้งนี้ทีมชาติไทย ยังเป็นทีมที่มีอันดับขยับขึ้นมามากที่สุดในทวีปเอเชียในรอบนี้ ถึง สี่ อันดับร่วมกับจอร์แดนที่จากเดิมอันดับที่ หกสิบแปด มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ของโลก ตอนนี้ในชาติอาเซียนไม่มีชาติไหนที่มีอันดับใกล้เคียงกับไทยเลย แม้แต่อินโดนีเซียที่อุดมไปด้วยยุโรปเล็บอินโดเทียมก็อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ของโลกห่างกับไทยเราถึง สามสิบสี่ อันดับเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูอันดับอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้าง ท็อป ห้า ของโลกก็เป็นอาร์เจนตินา สอง ก็เป็นฝรั่งเศส อันดับ สาม ก็เป็นสเปน อันดับ สี่ ก็จะเป็นอังกฤษ อันดับ ห้า ก็เป็นบราซิล ส่วน ห้า อันดับแรกของชาติเอเชียก็คือ หนึ่ง ญี่ปุ่น อันดับที่ สิบห้า ของโลก สอง อิหร่าน อันดับที่ สิบเก้า ของโลก สาม เกาหลีใต้ อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก สี่ ออสเตรเลีย อันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก ห้า กาตาร์ อันดับที่ สี่สิบหก ของโลก ส่วน ห้า อันดับแรกของชาติอาเซียน หนึ่ง ไทยแลนด์ อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลก สอง เวียดนาม อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ของโลก สาม อินโดนีเซีย อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ของโลก สี่ มาเลเซีย อันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ของโลก และอันดับที่ ห้า ฟิลิปปินส์ อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ของโลก ตอนนี้พี่เปามองว่าอันดับโลกของไทยอาจจะพุ่งทะยานไปถึงอันดับที่ แปดสิบ ของโลกก็ว่าได้ เพราะด้วยผลงานของอิชิอิที่กำลังไปได้สวย ต้องพาทีมชาติไทยเข้าสู่สถานีต่อไปด้วยการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์อีก สอง แมตช์ในเดือนพฤศจิกายน ที่จะพบกับทีมชาติเลบานอนและทีมชาติลาวเพื่อสะสมคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งให้สูงที่สุด เพราะว่ามีผลต่อการเป็นทีมวางจับฉลากเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ถ้าถามว่าไทยมีโอกาสที่อันดับโลกจะพุ่งทะยานขึ้นมากกว่านี้หรือไม่ ก็ตอบได้ชัดเลยว่ามีโอกาสแน่นอนที่สำคัญอยู่ที่เกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ และเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เพราะผลการแข่งขันทุกแมตช์ต่อจากนี้จะนำไปสู่การคำนวณคิดคะแนนอันดับโลกของฟีฟ่า เราก็มาลุ้นในโปรแกรมต่อๆไปของทีมชาติไทยให้ผลงานออกมาดี ให้อันดับโลกพุ่งทะยานไปให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย